<coughs> โอเคครับผมต้องขอ <laughs> เอาไป <coughs> โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เกม Free Fire อีกแล้วนะฮะ และในวันนี้ผมก็จะมา สุ่มตี้ลงแรงในแชทโลกอีกครั้งหนึ่งนะพูดไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียว แต้มผมก็อยู่ที่ 3,100 นะจะขึ้น heroic อยู่ละจริงตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบ กำลังตึงเลยนะกำลังเจอตึงเลย หรือเปล่าโอเค เข้าเร็วซะด้วยยังพูดไม่ทันจบเลยอะ
สู้อย่างมีสไตล์
โอเค อยู่ในเกมละ โอเคเราอยู่กับเบอร์หนึ่งนะแมวไข่เกิบนะ แล้วตามมาด้วยเบอร์สองนะอะไรพี่ดา ไมพี่ดามุยอะไรนะแล้วก็เบอร์สามนะชื่อขุนนะครับผม โอเคแล้วเบอร์สองเป็นคนนำนะ เพื่อนลงไหนเราลงนั่นเลยนะ ไม่รู้ว่าผมจะ ดึงฝีมือตัวเองกลับมา
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ได้หรือเปล่านะ ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะเอ้ยซ้ายตัวนึง ไข่มาลงกลางทุ่งนา จะเอ๋ ดาวหนึ่งเหมือนเห็นตัวเมื่อกี้หรือตาฝาด ตาฝาด ถึงรถ โอ้ย หายแล้ว ขารถไอ้เยี่ยมอีกตัว
กัน
แค่ซากุระแตกไปก่อน แตกไปก่อนเลยกันซากุระ
Quadra kill. Dominating.
กันแรก ดาวดาวดาว
Unstoppable.
อยู่ข้างบนโอ้กันระเบิด เจ็บเจ็บ เอาละ
Rampage.
เจ็บนะ
คาถาเพลิง
เฮ้ยโอ้โหกดผิด
ลูกไฟยักษ์
ไปไหนแล้ววะ ยิงอากาศเจ็บเจ็บ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ใจเย็นใจเย็น ดาวนะ ไม่โดนหัว
Killing spree.
ดาวนะ
Killing spree.
มันกระตุกมันกระตุก โอ้โห ผมติด อะไรคะนี่ โอ้ยเพื่อน แล้วเพื่อนค้างโอ้ตัดจบแล้วตอนนี้ ไปตาต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตาที่2แล้วนะฮะแหมตาเมื่อกี้นี่ปวดหัวเลย โอเคนะเบอร์ 1นะ
ไปตรงนั้น
สอนทำไมฮะนะเบอร์2หวานปากหวานนะฮะ
ไปตรงนั้น
เบอร์3นะสุดหล่อนั่นเองนะเอ็กโซซิกนั่นเองนะเบอร์4นะผม
ไปตรงนั้น
อะไรวัติกันนะเหรอ ใช่ไหมอ่านถูกไหม <laughs> ผมอ่านถูกไหม โอเคนะเป็นเบอร์1นะครับผมที่ นำลงนะในตานี้
ไปตรงนั้น
เหมือนจะลงที่หมู่บ้านต้นแม่น้ำนะครับ เสียงใคร เปิดก่อนได้เปรียบ โอโน่ ดาวดาวดาว สวัสดีครับ อุ้ย ดาว ดาว2เฮ้ยคมเหมือนกันนะเนี่ย
Double kill.
เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วง
Triple kill.
เกาะหายเลยฮะคุณดู กระสุนกระสุนกระสุน ตอดหน่อยดิ ไฮไลท์เชิงตึง หัวแตก
Wipeout.
สวย เกือบแล้ว ติดแอคไง ติดแอคอะเกือบล่วง อุ้ยนั่นไงโดนเปิดก่อนแล้ว เอาไม่เข้าหัวเลย เกือบดาว เจ็บจัด แม่แต่วง มันหนีเราฮะมีเข็มยาอีกกู เอานะ
Dominating.
ที่มันน่าจะอยู่ทางซ้าย ไหนวะ นี่ไง เหมือนมันยังไม่รู้ว่าผมออกมาแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ไปช่วยด้วยตอนนี้เพื่อน พี่เพื่อนไปนู่นหมดเลย ช่วยกูหน่อยเด้อ ดันมาแล้ว ดาวนะ เอาเพื่อน
ช่วยด้วย
ร่วงสอง
Unstoppable.
ไอ้วอไม่ตั้ง หายแล้วอย่ายิงปืนไฟมานะ นี่ยิงจริงละ ข้างบน มุมนี้เล่นยากโอ้ย เรามีรถนะฮะ ลบกัน ไปแล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยนจุดนะฮะ เปลี่ยนจุด เปลี่ยนฝั่งเลยแล้วกัน เปลี่ยนฝั่งเล่นเลยฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกับคนในนี้บ้าง โอ้ยเฮียแค้นกูจัดเลยนั่นน่ะเฮ้ย มีคนลงมาใหม่
Wipeout.
ตายตายตาย มีคนลงใหม่เยอะ สวยเพื่อน สวย ไปชูเพื่อนดีไหมวะ ไม่ต้องแล้ว จังหวะนี้ตัวใครตัวมันไปก่อน เจ็บเจ็บ มีตี้ฝั่งนี้นะที่ผมว่าไม่โคตรตึง เดี๋ยวดาวไปก่อน ชุบกันได้ด้วย สามัคคีนี่ว่า มีคนอยู่ในตู้ โอ้ my god บอกเลยว่าเล่นโคตรยากตอนเนี้ย วิ่งไงดีวะ เฮ้ย เพื่อนวิ่งตั้งนานไม่ยิงยิงกู ไงไม่ต้องยิงกันเองก่อนนะตรงนั้น เราหนีมาอยู่กับเพื่อนก่อน แป๊บหนึ่งหูฟังหลุด <laughs> หูฟัง เฮ้ย
Killing spree!
โดนหัวเฉย เฮ้ย เหลือตัวเดียวนะตรงนั้น ใจเย็นเพื่อน หาไม่ถึงอีก เรียบร้อย 4-2โอ้โหอีกนิดเดียวจะขึ้นอยู่แล้ว โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่3แล้วนะครับ อยู่กับเบอร์1นะชื่อเวทนะครับเป็นผู้นำทีมของเรานั่นเองนะ และเบอร์2ก็อิโตฟิกคนเดิมนะแล้วเบอร์3ก็เป็น น้อนคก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 อะไรแล้วก็เบอร์4 SNUA นะไม่ใช่ B นะครับ A นะครับผม เรียกเขา B เขาต่อยเอานะ มุกที่อะไรนะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
คนเดียวก็เล่นนะ โอเคเพื่อน พาเราลงโพชินกนะฮะ แต่
ไปตรงนั้น
ไม่มีคนให้เรายิงเลย เงียบกริบเงียบกริบ แรกหมด เม็ดแรกเป้าไปแล้ว
ขอบคุณนะ
มีตัวข้างหน้าโอ้โห2ตัว ลงหนึ่ง ลงสอง
Double kill. Triple kill.
พบศัตรูแล้ว
ตัวเดิมไหมเนี่ย
คาถาลมกระแสมหาวายุ
วิ่งติดกำแพง
Quadra kill.
มีตัวหนึ่งอะตายแล้ว ชิบหายชิบหาย What ตาย ตายได้ยังไง โอเคยังไงก็ขึ้น What the fuck หัวแตกเลย อ้าวแล้วครับผมก็ ขึ้นแดง แบบงงๆ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Goodbye ครับ สวัสดีครับ อะไรกูพูดอะไรเนี่ย